สวัสดีครับผมมาตัวที่ 4 เนาะก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นตัวสาย Attacker กับ Speeder แล้วเดี๋ยวเรามา Defender บ้าง นั่นก็คือ คาเม็กซ์ ครับ คือหลักๆที่ผมจะเน้นเนี่ยผมจะเน้นเป็นตัวที่ค่อนข้างเป็นตัว meta หลักๆก่อนละกันรวมถึงตัวที่ มันเป็นตัวที่แบบถ้าอัพผิดขึ้นมาจะมีปัญหาละกันนะครับเนาะจะเป็นตัวที่แบบ ควรรู้อะไรประมาณนั้นละกันสำหรับคาเม็กครับผมคาเมกเนี่ย item ผมแนะนำว่าให้ใส่ 2 ชิ้นนี้เป็นฐานนะครับ แล้วก็ถ้าใครเล่นเป็น sup ชิ้นสุดท้ายให้ใส่ EXP Share ส่วนใครที่เล่นเป็นตัวหลักหรือว่าเป็นตัวแบบเป็นตัวที่แบบเน้นเวลไม่เน้นแชร์เพื่อนก็คือเก็บเวลเป็นหลักแล้วก็เป็นตัวสำคัญใน fight ก็ให้ใส่ Special Attack Spec ไปดังนั่นเองนะครับผม ส่วน Battle Item แนะนำว่าเป็น Eject Button ครับ Emblem ก็เป็น 6 เขียว 6 ขาว แล้วก็ห้อยดำนิดหน่อย หรือจะปรับเปลี่ยนยังไงก็ได้ตามชอบประมาณนี้นะครับผมป่ะ เดี๋ยวไปดู combo ในเกมกันครับ ช่วงต้นเกมเนี่ยจะค่อนข้างเก่งในเลนนะ เพราะว่า Water Gun มันค่อนข้างจะดีเอาไว้ใช้ในการ last hit นะครับผม เนาะแล้วก็ สำหรับคาเมกเนี่ย เล่นได้ 2 สายสายแรกคือ Hydro Pump กับ Surf ครับ หลักการของสายนี้ถือว่าง่ายมากก็คือให้ Surf ทำจังหวะแล้วต่อด้วย Hydro Pump ใช้ Surf ในการดันเลือกทิศทางคู่ต่อสู้ หรือว่าจะใช้ยังไงก็ได้แล้วแต่ถนัดละกันนะครับ อันนี้คือง่ายมากสำหรับสายนี้เข้าใจง่ายมากๆเลย เนาะ ประมาณนี้ครับ สำหรับอีกสายหนึ่งก็คือสาย Rapid Spin กับ Water Spout นั่นเอง เวลา combo นะครับให้ใช้ Water Spout ใส่คู่ต่อสู้ก่อนหนึ่งครั้ง แล้วจ่าย Rapid Spin แล้วต่อด้วย Water Spout ค้างไว้เลยแบบนี้นั่นเอง นี่คือวิธีการ combo ของสายปั่นหรือ Rapid Spin Water Spout นั่นเองครับ ไม่แนะนำให้ผสมสายนะ ไม่ว่าจะเป็น Water Spout Surf หรือว่าจะเป็น Rapid Spin กับ Hydro Pump แล้วก็ Unite Move ครับ Unite Move เนี่ย เอาไว้ใช้ในจังหวะ fight ใหญ่ เวลาใช้ก็รู้อยู่แล้วก็คือมันคือการยกทั้งหมดใช่ไหม แต่ว่าเวลาใช้ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ มันจะค่อนข้างจะดักทางง่าย เลยเอาไว้ใช้คู่กับ eject button ครับ สมมุติว่าศัตรูอยู่ตรงเนี้ยเขาไม่คิดว่าเราจะ unite ใส่อยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็ unite แล้วจ่าย eject เพื่อโยกไปจ่าย unite นี่เอง นี่คือ combo ง่ายๆเลยอ่ะ เดี๋ยวผมไป test กับฟุจิกิบานะเลเวล9แล้วกัน มาดูว่าจะเป็นไงถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบ combo ตามสูตรไป Water Spout Rapid Spin Water Spout ไป นะจะสังเกตว่าเราค่อนข้างเก่งนะ แล้วก็จ่ายปุ๊บน่าเขาจะหนีก็ตามไปไล่อะไรเงี้ย อ่ะ สำหรับฟุจิกิบานะพื้นฐานก็เท่านี้ครับ สายปั่นนะ ส่วนสาย Surf กับ Hydro Pump มันง่ายอยู่แล้ว สำหรับคาเมกก็ประมาณนี้นะครับผมดูทุกคอมเมนต์นะ ผมเห็นหมด แต่ว่าผมพยายามเลือกตัวที่มันแบบค่อนข้างที่จะ เปลี่ยนสายบ้างอะไรบ้างนะครับ ยังไงวันพรุ่งนี้จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวมารอดูกัน แต่ว่าวันที่ 24 เนี่ยจะเป็นมิมิคิวอย่างแน่นอน คือมิมิคิวจะเข้าเซิร์ฟ test ยังไงเดี๋ยวรอรับชมได้เลยสำหรับวันที่ 24 นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ขอบคุณมาก บ๊ายบายครับ